เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับดินแดนแห่งมาตราส่วนมหัศจรรย์ เย็นวันนั้นหมากุ๊กกูกลับบ้านมาด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม และรอยยิ้มที่กว้างกว่าปกติ เขาวางกระเป๋าลงแล้ววิ่งตรงมาหาพ่อที่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ พ่อครับ วันนี้ผมเรียนคณิตศาสตร์เข้าใจด้วยนะครับ เขาประกาศอย่างภาคภูมิใจ พ่อพับหนังสือพิมพ์ลงแล้วหันมามองลูกชายด้วยความสนใจ จริงเหรอครับ เก่งมากเลย แล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรไป เรื่อง longest shortest tallest ครับหมากุ๊กกูอธิบายอย่างคล่องแคล่ว คุณครูให้เปรียบเทียบของต่างๆ อันไหนยาวที่สุด อันไหนสั้นที่สุด แล้วก็อันไหนสูงที่สุด ผมตอบคำถามของคุณครูได้ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยลูกชาย พ่อกล่าวชมอย่างจริงใจ เห็นไหม ถ้าเราตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนในห้องเรียน เราก็จะเข้าใจทุกอย่างได้ไม่ยากเลยพ่อภูมิใจในความพยายามของลูกจริงๆ คำชมของพ่อทำให้หมากกุ๊กกูยิ้มแก้มปริ เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะตัวน้อย คืนนั้นเขาเข้านอนไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆ ที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และทำมันได้ดี และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางเพื่อนำความรู้ของเขาไปใช้จริง ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนในครอบครัวตื่นขึ้นมากลางดินแดนที่ดูแปลกประหลาด และวุ่นวายอย่างยิ่ง ที่นี่คือ ดินแดนแห่งมาตราส่วนมหัศจรรย์ ที่ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างสามารถยืด หด สูง หรือเตี้ยลงได้เองตามใจชอบ พวกเขาเห็นสะพานที่เคยยาว กลับหดสั้นลงจนข้ามแม่น้ำไม่ได้ บันไดที่เคยสูง กลับเตี้ยลงจนปีนขึ้นหอคอยไม่ถึง และเชือกที่เคยสั้น กลับยาวเฟื้อย จนพันกันยุ่งเหยิง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ แม่ร้องออกมาด้วยความตกใจ ทันใดนั้นปรากฏร่างของผู้ชายชราในชุดคลุมที่ปักด้วยลายไม้บรรทัดและวงเวียน เขาคือผู้พิทักษ์แห่งสัดส่วน ดินแดนของข้ากำลังโกลาหล เพราะผู้จอมกลับตาลปัตรผู้จอมซนที่ชอบเล่นสนุกกับการเปลี่ยนแปลงขนาดได้ออกมาอาละวาดทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมด แล้วพวกเราจะช่วยอย่างไรได้ เชอมาอิวถาม ข้าได้ยินถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการเปรียบเทียบคนใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นในวันนี้ เขามองมาที่หมากุ๊กกู เจ้าหนู เจ้าคือความหวังเดียวของเรา เจ้าต้องช่วยเรารวบรวมเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามอย่างกลับคืนมา เพื่อบังคับให้ภูตจอมซนยอมคืนทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม ภารกิจแรกคือการตามหาคทาแห่งความสูง ที่ถูกซ่อนไว้บนยอดของต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่าเปลี่ยนขนาด ที่ซึ่งต้นไม้ทุกต้นต่างยืดยืดหดหดอยู่ตลอดเวลา พวกเจ้าต้องใช้สายตาและความจำสังเกตให้ดี ว่าต้นไหนคือต้นที่สูงที่สุดจริง ๆ ครอบครัวนักผจญภัยจึงช่วยกันสังเกตการณ์พอช่วยดูภาพรวม เชอมาอิวช่วยจับเวลา แต่เป็นหมากุ๊กกูที่ใช้ความเข้าใจอันสดใหม่ของเขาสังเกตเห็น ต้นไม้ตะวันครับ ต้นอื่นสูงสูงต่ำต่ำแต่ต้นนั้นมันสูงที่สุดตอนที่พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวพอดี เขาพูดถูกต้อง พวกเขารีบปีนขึ้นไปแล้วคว้าคทาแห่งความสูงมาได้สำเร็จ ภารกิจที่สองคือการตามหาอัญมณีแห่งความสั้น ที่ถูกซ่อนไว้ในอุโมงค์ที่สั้นที่สุดในเขาวงกตใต้พิภพ ที่มีทางเข้ามากมายนับไม่ถ้วน ถ้าเราเลือกทางผิด เราอาจจะหลงอยู่ในนี้ไปตลอดกาลก็ได้ แม่พูดอย่างกังวล หมากุ๊กกูเดินสำรวจป่าอุโมงค์แต่ละแห่งอย่างตั้งใจ เขาไม่ได้วัดความยาว แต่กลับก้มลงมองที่พื้น อุโมงค์นี้ครับ เขาชี้ เพราะรอยเท้าของคนแคระที่เดินเข้าไป มันใหม่ที่สุด แสดงว่าพวกเขาเพิ่งเดินเข้าไปแล้วก็ออกมาได้เร็วที่สุด แสดงว่าทางนี้ต้องสั้นที่สุดแน่เลย เป็นอีกครั้งที่เขาคิดถูก พวกเขาเดินเข้าไปในอุโมงค์นั้นไม่นาน ก็เจออัญมณีแห่งความสั้นที่ปลายทาง ภารกิจสุดท้ายคือการตามหาริบบิ้นแห่งความยาว ที่จำเป็นต้องใช้ซ่อมแซมสะพานที่ขาด พวกเขาต้องเลือกเถาวัลย์เส้นที่ยาวที่สุดจากบรรดาเถาวัลย์วิเศษ3เส้น เพื่อนำไปพาดข้ามหุบเขาที่กว้างที่สุด เถาวัลย์ทั้ง3เส้นดูยาวเท่ากันอย่างน่าประหลาดใจ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเส้นไหนยาวที่สุด เชอมาอิ๋วถาม หมากุ๊กกูนึกถึงบทเรียนในห้องเรียน คุณครูบอกว่าเราต้องหาจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เขาจึงให้พ่อกับพี่สาวช่วยกันขึงปลายเถาวัลย์แต่ละเส้นให้ตึง แล้วก็พบว่ามีเพียงเส้นเดียวเท่านั้น ที่ยาวพอที่จะไปถึงอีกฝั่งของหุบเขาได้ เมื่อได้ของวิเศษครบทั้ง3อย่างแล้ว ผู้พิทักษ์แห่งสัดส่วนก็นำพวกเขาไปที่ซ่อนของภูตจอมกลับตาลปัตรซึ่งก็คือสนามเด็กเล่นที่อยู่ใจกลางดินแดนนั่นเอง ภูตจอมกลับตาลปัตรไม่ได้ดูชั่วร้ายเลยแม้แต่น้อย มันเป็นเพียงภูตตัวเล็กๆ ที่ดูเบื่อหน่ายและเหงาหงอย ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำลายอะไรนัก มันกล่าวเสียงอ่อย ข้าแค่เบื่อที่ทุกอย่างมันเหมือนเดิมทุกวัน เลยอยากจะลองเปลี่ยนอะไรสนุกๆดูบ้าง หมากุ๊กกูมองไปที่ภูตตนนั้นแล้วก็นึกถึงตัวเองบางครั้ง ผมเข้าใจครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงก็สนุกดี แต่ถ้ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็คงไม่ดีใช่ไหมล่ะครับ เขาหันไปกระซิบกับครอบครัว ผมมีแผน แทนที่จะใช้ของวิเศษบังคับให้ภูตยอมจำนน ครอบครัวนักผจญภัยกลับใช้ความรู้ของพวกเขาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ขึ้น พวกเขาใช้คทาแห่งความสูง สร้างกระดานลื่นที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใช้อัญมณีแห่งความสั้น สร้างอุโมงค์สั้นๆ แต่น่าตื่นเต้น และใช้ริบบิ้นแห่งความยาว สร้างเป็นชิงช้าที่แกว่งได้ยาวไกลที่สุดในโลก พวกเขาเปลี่ยนดินแดนที่วุ่นวายให้เป็นสวนสนุกแห่งการเปรียบเทียบที่สุดมหัศจรรย์ ภูตจอมกลับตาลปัตรตาโตด้วยความดีใจ มันมีของเล่นใหม่ๆ ที่สนุกและสร้างสรรค์ให้เล่นแล้ว มันจึงให้สัญญาว่าจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงขนาดของสิ่งต่างๆ ทั่วดินแดนอีก และจะมาเล่นสนุกอยู่ที่สวนสนุกแห่งนี้แทน ผู้พิทักษ์แห่งสัดส่วนยิ้มกว้าง ยอดเยี่ยมที่สุด เขากล่าว พวกเจ้าไม่ได้แค่แก้ปัญหา แต่ยังได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าขึ้นมาแทนที่ด้วย พวกเจ้าได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความรู้ทางคณิตศาสตร์นั้น ไม่ใช่แค่เรื่องน่าเบื่อในตำรา แต่คือเวทมนต์ที่ใช้สร้างระเบียบและความสุขให้แก่โลกได้ด้วย ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ หมากกุ๊กกูมองไปที่ไม้บรรทัด และหนังสือคณิตศาสตร์ของเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่เครื่องมือหรือหนังสือเรียนอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องมือวิเศษที่รอให้เขานำไปสร้างสรรค์สิ่งที่น่าตื่นเต้นในวันข้างหน้า และในวันนั้น เขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าว่า การตั้งใจเรียนในห้องเรียนไม่ใช่แค่ทำเพื่อสอบให้ผ่าน แต่คือสะสมพลังวิเศษ เพื่อที่จะได้นำไปใช้แก้ปัญหา และสร้างความสุขให้แก่โลกใบนี้ได้อย่าง ไม่มีที่สิ้นสุด
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ AI ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ